B Condo นะครับ ห้อง Studio นะครับ ห้องนี้จะมี Air 1ตัวนะครับ ในห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ระเบียงอยู่ทิศตะวันตกครับ ไซส์ห้องอยู่ที่ประมาณ 30.25 ครับ ในห้องไม่มีตู้เย็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนครัวนะครับ นี่เป็นฝั่งระเบียงครับ